แต่ผมก็ว่าเรียกว่า ที่ท่องล่องไปตามชุมชนบ้านเขานะ ตอนนี้ไม่เอา ตอนนี้ชุมชน
เจ้าเอ้ยเจ้า
เอาโหลมา ฮัลโหลมาเนาะอ๋อครับผมน้องหรือว่าชาวดอยชนเผ่านะ วัดม่อนน้อย <coughs> ม่อนน้อยนี่ พบแต่ได้ผมมาครั้งหนึ่งเลยมา
นาบัดเดียววันนี้ฟังต่อปอโตไม่ยังหอยที่ปืนเราเด็กเหมือนเราอันเปิ้นเอาแป้งเศร้าเฮินสมาคุมมื่นนานก็ได้พบเตอนี้นาได้ไข่โออูพี่น้องได้ตึงเจ้าหมูคุณนูเปิ้น
ลองมาเดินเล็บๆครั้ง ม่อนน้อย คนเฒ่ากำลังตัดตัวตัดฟืน เห็ดซังเห็ดโลอะ เห็ดโลเนาะ อ๋อ ไม้นี่ เป็นไม้ซัง ฮะ
วัน
อ๋อไม้ขี้เหล็ก
เมื่อคุณอยู่สามโลกนี้บ่มีเจ้ากับนาย
ไปฟันมากะ อ๋อครับผมคนเฒ่าวิถีชาวบ้านตัด
มีตายิงใจเต่าจอมกันปีนหมู่
เห็ดโลเห็ดฟืนเนาะ
ปอเมื่อน่าเจ็บอยู่สางป่าไม่ได้อีการดิ่งโก
เข้ามาเหตุการณ์ก่อนเด้อเนี่ย เข้าสลามาเหตุการณ์อยู่ก่ะ
สางกาเปยโตไว้บ่มีฟื้นขาแผ่นต้องรู้ที่นั่งกันเสาเซซ้ำได้เมื่อนางป้ายหน้า
อ๋อ อ๋อเห็ดโลเนาะ อ๋อ โอเคเอาบ้านกัน
กันมาลากาใหม่ยำใดก็เลยกันเมินไก่
ผมมาเมืองยองนะฮะตามหาบ้านเก่าบ้านโบราณหลายหลังผม
แกนแยบไหลได้บ่ว่ายิงได้และปีเอ
เรือนเก่าชาวไทลื้อมาแบบเมืองยองเมืองยองนะ
้ยวัน กันมายาตีในและเสแปงตีหัน
ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนม่อนน้อยนะผม ก็ ดูสภาพเรือนเหล่านี้ก็
เมื่อกำเลิกเขาในตองได้ดูเกินมีมา
เก่ากึกเหมือนกันนะอย่างต่ำก็50 ปีเนาะ
ให้ปิ้นโตปิกตาก็บ่ลองจางหู
ใช่ว่าแต่เนาะเจ้าของบ้านไปไหน พ่อเฒ่าอยู่ก็ ครับผม
เขาอยู่ขอนกันไว้เบ้าแหงบุงซาต่างกินเขานี่กินกะเพิงมันดูไม่
ก็คลาสสิกผม ถือว่าเป็นเรือนไม้ เรือนเก่าโบราณอย่างที่เห็นเขาจะทำเรือนชานยื่นมาข้างนอกนะใช้
แกนะเขาแยกไหลโตเนอชีวิตจบอา
ล้างถ้วยล้างจานบางที่เขาจะปลูกนี่ปลูกผัก เป็นเอกลักษณ์เขา ตอนนี้ร้านมันนี่ตากข้าวแล้วเนี่ย บางส่วนเขาก็ทำไร่ทำนาตากข้าวนะผมเอาข้าวมาตากขึ้นมาแดด โอ้ไม่โอ้อยู่เหนือเนาะคนเฒ่าอยู่เหนือเนาะ
เลี้ยววันนี้ยามนั้นปีตกเดินเดป้อมบังยามก็หมดกา
ครับผม ฮะ คุยได้เปล่า
นับว่าไหลมีมือได้กับมือนานาน
แกอู้อะไรเปล่าได้อยู่ปะ อ๋อครับผม ดี
ยามนั้นบินโฟมเจ้าไปเนอแลมอ
ก็บางหลังนี่ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าอาจจะรบกวนเขาอีกอย่างหนึ่ง
สิมาเกิดต่อในโลกกว้างบ่มีเจ้ากับนาย
ข้างบนนี่มันจะมืดๆนะ บางทีก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นะ
ต่างเขาสิมาจำเอากะกูนา
กลางวันในลูกหลานก็จะเรียกว่า
เดียวบาบุเจ้าลุงมาสั่งโลก
ไป ทำไร่ทำนาไปทำงานด้านนอกกัน
สิว่าใจปัญญาได้เกิดมาโลกกว้าง
จะให้ผู้เฒ่าคนแก่นะเฝ้าบ้านนะผม
แต่ก็มาอยู่ในหูขังได้เพิ่มมากค้า
คลาสสิกอยู่ อันนี้ก็
ถึงหลายปีมีเจ้าปัญญาหูหอนยามเมื่อพญาติเจ้าสอนหู
50ปีน่าจะมีนะผม ให้ดู
ยังตูความเป็น
ตากบักแฟน
ตามก็มาเอาไว้ต้องเที่ยวมามุงและก็เจอแสบไว้
ให้ดูนะนี่ชานเขา
เมื่อต้องเหวแหงมาแล้วได้คุณโหตกยัน
พังไปแล้ว แล้วก็นี่เรือนชานเขาแล้วก็ตรงนี้นะเสา
สังคำใจเจ้าปัญญาก็ปองอิน
เสานี่ก็ ตั้งบนหินอยู่แต่ก็ จมไปแล้ว ด้านล่างก็เลี้ยงตัวนี้ฝาสารแบบโบราณโบราณ ให้สังเกตดูหน้าต่างเขาเล็กๆอย่างผมเพราะ
นาบัดเดียววันนี้ยามนั้นอินตาเจ้าลุงกำเมดาเม็ดปินมา
หน้าต่าง ป่อง เขาจะไม่ทำใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปก็มัน มืดทึมๆนะผม
เฮ็ดปินมาไข่ดงและมานั่งอยู่คุณตั้งขาและอาปากแขนโห
คล้ายๆเรือน 12 ปันนาสมัยเก่านะ ใหญ่นี่ใหญ่แต่ครับ มันทึมมันมืดนะผม ไม่ได้โล่งแบบเรือนสมัยใหม่
คุณโตเจ้าหันนายหูดีตองตีเติมตองโดยมานั่นก็ยังขานล้องยองเจ้าก็มปองแปงตูบ
อันนี้ ชุมชนบ้านม่อนน้อย เสาพังไปแล้ว นี่ก็ตั้งหิ้งเสาโบราณ
ถึงว่าฝนตกเข้าคาขังก็
อันนี้เขาตากข้าว ดูด้านล่าง คงจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ ผมถ่ายแต่ด้านล่าง บันไดเขานี่ก็เขา ดูที่เขาตากข้าวนะ ขึ้นไปข้างบนได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ ขึ้นไปได้อยู่เนาะ ครับผม เดี๋ยวจะขอขึ้นไปข้างบนนะ ดูก่อนนะฮะ ครับผม ขึ้นมาด้านบนนะ เรือนซานเขานี่ นี่เขาตากบ่าแควนเนาะ อันนี้ไปหามากะ
เออ หามา
อ๋อ ข้าวเปลือกข้าวสาร หลังคา แล้วเฮ็ดหยัง เฮ็ดห้องครัว อันนี้ห้องครัว เฮ็ดหยัง เฮ็ด เดี๋ยว ข้าวตาป๋า เดี๋ยว เอาเฮ็ดกิน เฮ็ดขาย เอาเราเฮ็ดได้ เดี๋ยว นี่ละเฮือนลื้อแต๊ๆ แล้วไหน โบราณแต๊ๆ แล้วไหนเนี่ย โอเคเลย โอเคเลยนี่นะ อันหลังนี้นี่ 50 ปีใครว่าก็ถึงก่อน ฮะ 30 40 เนาะ ไปอะ
35
35 เนาะ แต่ว่าก็เก่าแล้วเปิ้นเนาะ มันเป็นข้าวตาป๋า ข้าวตาป๋าคืออะไร ก็คือ ไอ้ก็ ทางไทยว่าไอ้ก็ สาคูเหรอ เนาะ ขนมสาคูมันจะเนาะ ไทย ถ้าข้าวตาป๋านะ ลืมไปละ อ๋อ เอา เดี๋ยวด้านในก่อน หม่อนน้อย หม่อนน้อย ครับผม เนี่ย ลายมือนะ ลายมือศาลาแป๋งบ้านสมัยก่อนเขาจะจดบันทึกไว้ ปีไหนเดือนไหนยามไหนนี่ สมัยก่อนเนี่ยเนาะ อ๋อ แม่ใหญ่จะดูโอเคได้อยู่นะ เฮือนไทลื้อโบราณนี่ เจี้ย ไทลื้อโบราณนี่ ตรงนั้น แล้วเขาจะมีหิ้งพระเขา แล้วก็จะมีเนี่ย จริงๆ แล้วสมัยก่อนฝานี่มันเนี่ย มันปิดได้เปิดได้นะ อันที่สมัยก่อนนั่นน่ะ ง้าง อ๋อ เวลามีปอยมานี่ ย้าวได้เนาะ อ๋อ ใช่ละ ใช่ละครับผม เพราะว่ามันได้ตายตัว ถ้าเป็นเวลาเขามีปอยเขาง้างมาได้เนาะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ฝาเรือนเขานี่ปิดได้เปิดได้นะ เวลามีงานใหญ่ๆ เขาจะเอาเปิดโล่งได้นะ เปิดโล่งได้ ถึงเวลาก็เอากลับมา เอามากอบได้เนาะ อ๋อ เอาจากขั้นห้องน้อยห้องใหญ่ได้เนาะ อ๋อ นี่นะ นี่นะ ภูมิปัญญา ถ้าสมัยใหม่นี่มันจางย้ายแล้วเนาะ สมัยเฮือนปูนเท่านั้นเนาะ จะได้ก็จะอันนะ โอเค โอเค ไม้สมัยเก่า ครับผม ก็ 30-40 ปีก็ถือว่ากลางๆ ก็ได้อยู่ ดินขอนี่โอเคอยู่ ดินขอเก่าๆ อะกะเนาะ มันเป็นที่ปอกอะ เป็นปอกอะ เป็นยาวสมมตินะ
ยาวแล้วเป็นก้อนมัน
อ๋อ อ๋อ ก้อนไม้
เป็นไม้ก้อนหอย
สมัยก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อ อันนี้ไม้ก้อนไม้นะ
นี่เป็นก้อนไม้สองสี
ไม้ก้อนนี่นะ เราคือสมัยก่อน นุ่งโคงนุ่งครัว
แกนแยบได้ได้บ่ว่ายิงได้และปี้เอ้ย
ครับผม เรื่องเล่าเรื่องราวนะ เรื่องบ้านเรือนของไทลื้อเมืองยองครับผม นี่ก็หลังหนึ่งนะ ผมถ่ายแล้ว แต่ถ่ายทำไว้หลายหลังอยู่ ครับผม ตอนนี้ม่อนน้อยนะ พามาขึ้นมาดูบนวัดครับ เดี๋ยวดูต่อ
ต่างกินเขานี่กินกับเผือกมันลูกไม้ แกนว่าเขาแยบไหลโตเนอจึงได้จบอาหาร